รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
อะไรครับเนี่ยพอทักทายเพื่อนเร็ว สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยนะนายจ๋า
ต้องเป็นไรเขาเนี่ยมาพูดแบบอินเดียทำไมครับ
นี่ว่าอะไรนะนายจ๋า
พี่เบิร์ดถามว่าจะมาพูดแบบอินเดียใส่พี่เบิร์ดทำไมครับ
ก็คือว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูอินเดียจานแรกของรายการเราไงจ๊ะนายจ๋า
เมนูอะไรอะ
เมนูคีชคอร์นบีฟมักกะโรตียังไงจ๊ะนายจ๋า
ไม่ใช่ครับมักกะโรนีเป็นของยุโรปครับ
แต่รู้ว่ามักกะโรนีหรือ
ยังอีก
ยังไม่ถูกเลยจ้ะนายจ๋า
ยังไม่เลิกอีกโอ้ไม่คุยด้วยนะ เสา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 
เป็นไงล่ะจ๊ะนายจ๋า
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบกันมาได้ พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษ สีและเครื่องเขียนเสริมทักษะจากพิลิแกน จากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook/LittleCookThailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาแล้วภารกิจจานอร่อยกับกุ๊กตัวน้อยต้อนรับวันฮาโลวีนกับโครงการ Little Cook Little Camp ครั้งที่ 3 พลาดไม่ได้เดือนนี้กับการทำอาหารฝรั่งในสไตล์ Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่รับประกันความสนุกและความอร่อย มาร่วมเป็นกุ๊กตัวน้อยพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ที่เดอะช็อปแกรนด์พระราม 9 ที่เดิม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook/LittleCookThailand แล้วพบกันนะ ช่วงห้องครัวตัวน้อย
กลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกแล้วนะครับ แล้วพี่เพิร์ทเนี่ยก็มีกิจกรรมที่จะฝากผู้แข่งกันอีกแล้ว กิจกรรมอะไรครับน้องพอด
กิจกรรมนี้นะครับคือการทำซูชิแฟนซีครับที่น่ารักน่าทานมากๆเลย
อืม ครับ
ที่อยู่ในโครงการ Little Cook Little Camp ของเรานั่นเองครับ
ใช่ครับน้องพอสเรียกว่าทั้งน่ารักแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับพี่เพิร์ทเห็นไปครั้งแรกเนี่ยพี่เพิร์ทก็แบบว่าคิดว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีร้านซูชิเป็นของตัวเองเลยนะครับ
ใช่ครับ ขนาดแล้วโหพูดซะอยากเห็นภาพเลยเนี่ย
ถ้าเกิดน้องพอสอยากเห็นนะครับงั้นเราไปชมพร้อมกันเลยครับไปเลย
โอเคครับ
และกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของ Little Cook Little Camp นะคะก็คือห้องครัวตัวน้อยค่ะ ที่ได้จำลองช่วงทำอาหารของรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยมาไว้ในงาน ปีนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมการทำอาหารสำหรับน้องๆ นั่นก็คือสถาบันสมาย cooking คลับที่นำทัพโดยคุณลิ้นหรือคุณโชติรสตันเจริญพาณิชย์เจ้าของสถาบัน ที่ได้พา chef เอคุณสุวิทย์อาภากาศ chef คนเก่ง ที่ก่อนหน้านี้เป็น chef ที่ร้านทอมมี่แท้งในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น และเป็นประธานชมรมร้านอาหารจังหวัดลำปาง ให้เกียรติมาสอนบรรดากุ๊กตัวน้อยทำอาหารญี่ปุ่น ในเมนูที่มีชื่อว่าซูชิโรแฟนซี เห็นลีลาน้องๆแต่ละคนแล้วไม่ธรรมดาอย่างที่น้องเพิร์ทน้องพอสบอกไว้จริงๆด้วยนะคะ งานนี้กุ๊กตัวน้อยทั้งหลายก็มุ่งมั่นตั้งใจกันมาก แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ นี่ถ้าใครไม่รู้คงนึกว่ากำลังแข่งขันค้นหา chef กระทะเหล็กกันแน่ๆเลย และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกับการตกแต่งให้ซูชิน่ารักน่าทาน ซึ่งเหล่ากุ๊กตัวน้อยนะคะก็โชว์ฝีไม้ลายมือกันเต็มที่ เรียกได้ว่าผู้ใหญ่เห็นอย่างต้องอึ้งและทึ่งกับความสามารถของ chef ตัวน้อยเลยทีเดียว ขนาด chef เอยังกระซิบบอกเลยนะคะว่า แต่ละคนมีพรสวรรค์ ถ้ามันฝึกฝน อีกหน่อยกุ๊กตัวน้อยในวันนี้ อาจจะกลายเป็น chef มือหนึ่งในอนาคตก็เป็นได้ ต้องขอบคุณ chef เอมากๆนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงห้องครัวตัวน้อยกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ และคุณครูที่อยู่กับพวกเราในวันนี้นะครับ ก็คือคุณครูข้าวฟ่างนั่นเอง สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สรุปเมนูนี้นี่คือคีชคอร์นบีฟมักกะโรตีใช่ไหมจ๊ะนายจ๊ะ
ไม่ใช่ครับคุณพอสเมนูที่ทำในวันนี้เนี่ยชื่อเมนูอะไรครับคุณครู
วันนี้ทำคีชมักกะโรนีค่ะ
ชีสคอร์นบีฟมักกะโรนี
มักกะโรนี ใช่
โอเคครับ
ทำไมพี่เพิร์ทต้องหลอกพอดด้วยล่ะจ๊ะนายจ๊ะ
พี่พอยังไม่ได้หลอกเลยครับน้องพอสแต่เข้าใจผิดเอง เอางี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดเพื่อนทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูวัตถุดิบกันเลย ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็ได้ดูวัตถุดิบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนั้นเรามาลงมือทำเลยดีกว่าครับคุณครู
ค่ะ
มาเริ่มเลย
ครับ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งที่เตรียมไว้ค่ะ ลงไปในอ่างผสม
ครับ
จากนั้นก็ใส่
แล้ว นี่คือแป้งอะไรจ๊ะนายจ๋า
อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ
แป้งสาลีอเนกประสงค์
แป้งสาลีธรรมดา ใช่ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ
นิดนึงเนาะไม่ต้องเยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เคล้าแป้งกับเกลือให้เข้ากัน
อ่าโอเค
ครับผม
จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ
อันนี้ใช้เนยเค็มใช่ไหมฮะ
อันนี้เนยจืดค่ะ
อ้าวเนยจืดเหรอฮะ
ถ้าเป็นเนยเค็มเราจะไม่ใส่เกลือเพิ่มนะคะ
อ๋อโอเคฮะ
อืมครับ
ค่ะ จากนั้น นวด
ก็ให้เขาเข้ากันอีก
ใช่ค่ะ ใช้มือนวดแป้งกับเนยให้เข้ากัน แล้วก็พยายามบีบให้เนยมันไม่เป็นก้อนนะคะ
ครับ
หลังจากที่แป้งกับเนยเข้ากันเราก็จะใส่ไข่แดงลงไป
ครับ ไข่แดงอย่างเดียวนะฮะหนึ่งฟอง
ใช่ค่ะ อันนี้ใช้แต่ไข่แดงอย่างเดียว1ฟอง
โอเค
อุ้ย
แล้วก็ใส่น้ำ
น้ำเปล่าลงไป
ใช่ ใส่น้ำให้ทั่ว ทีนี้ต้องรีบนวด
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้ค่ะ ก็พยายามนวดให้เป็นก้อนเดียวกัน จากแป้งที่มันเป็นผงๆอะค่ะ ก็จับมาเป็นก้อนเดียวกัน
โอ้กลายเป็นก้อนเลยเป็นนิ่มๆ
ใช่ ทีนี้ก็เริ่ม
อื มโอ้เป็นแบบนี้เลย
ใช
มันดินน้ำมันเล่ยอ่ะ
อันนี้ก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง โอเค ค่ะ หลังจากที่นวดเสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ 15 นาทีนะคะ
ครับโอเค
ค่ะ หลังจากพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาแป้งมาคลึงให้เป็นแผ่นกลมๆ
อืมที่โต๊ะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองทำไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
<laughs> เอากลมๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่อันนั้นไม่ได้
กลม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 
วนๆนะวนๆนะ
วนวน เดี๋ยว
สลับกัน
เอ๊มา
ให้พี่ทำบ้าง
<laughs> โอเค
กลมเลย
<laughs>
จะใส่ได้เหรอครับ
ได้
ใหญ่ อึ๊บว้า
เอาแป้งที่เราคลึงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมาใส่ในพิมพ์
ครับ ต้องหาพิมพ์ที่เป็นวงกลมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามตัดส่วนที่เกินออกใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ เอาออก ก็จะพอดี
ลองกดดูได้เลยค่ะ
พยายามกัดส่วนที่เกินออกเลยนะครับ
<laughs> พยายามตัด
อ๋อตัด
โหมันไม่ถูกเลย
แล้วก็กดให้มันเป็นรูปพิมพ์อะค่ะ ลองทำ
<chuckles>
อันนี้กดข้างๆนิดหนึ่ง
ถ้าเราไม่แบบเป็นขอบแบบนี้ครับใช้เป็นกลมๆเฉยๆได้หรือเปล่า
ค่ะเวลาเอาออกจากพิมพ์อะค่ะมันก็จะไม่เป็นรอยหยักเห็นไหม อันนี้พอเราออกมามันก็จะเป็น
อ๋อ ครับ
พอแล้วค่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอาส้อมจิ้ม
จิ้มเพื่ออะไรครับ
อันนี้ให้มันเป็นรูระบายอะค่ะเวลาอบมันจะไม่แป้งมันจะได้ไม่พองขึ้นมา
อ๋อ
เราจะไม่ให้เขาพองขึ้นมาใช่ไหม
ครับแล้วต้องไม่ให้พองขึ้นครับ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้แล้วก็ต่อไปจะเป็นการผัดไส้มักกะโรนีนะคะ
โอเค โอเคครับ
ค่ะอันนี้ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่เนยลงไป อันนี้ผัดให้เนยละลายค่ะ
ครับผม
อ๋อโอเคครับ
ลองทำดูก็ได้ค่ะอันนี้ไม่ยาก
อันตรายนะต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะ
อันนี้อะไร
ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ
ขึ้นไปเอง
ด้วย
เดี๋ยว
หอมใหญ่
อันนี้ค่ะ
อันนี้นะครับ เราต้องผัดให้เขานานไหมอะครับ
ค่ะอันนี้ผัดจนสุกอะค่ะใส่ไปเลยค่ะ
ผัดจนกลายเป็นใสๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
ค่ะจากนั้นก็ใส่ แฮมลงไปค่ะ
แฮมด้วยนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เนาะเปลี่ยนเป็นเบคอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มา ใช่ค่ะ
โอเค
มาเดี๋ยวครูใส่ให้
เราใส่เป็นไส้กรอกอะไรอย่างนี้แทนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ผัด จนแฮมสุก
โอเคครับ
ค่ะพอหอมใหญ่กับแฮมสุกเราก็จะใส่นมลงไปนะคะ
โอเคครับ ก็คือใส่เยอะไหมฮะหนึ่งกล่องประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้150กรัมค่ะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีตัวนี้จะทำให้ครีมมันข้นนะคะ
อ๋อ
ทำให้ซอสที่ได้มันข้น
อ๋อครับ
ทีนี้ ผัดจนแป้งละลายค่ะแล้วก็ตามด้วยเส้นมักกะโรนี โอเคใส่เส้นมักกะโรนีได้เลยค่ะ
โอเค
โอเคใส่ลงไป
เอาออกแล้วเอาออกระวัง ระวังระวังระวัง
มาครูผัดให้
ครับผม
อันนี้ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ
จริงๆที่เราทำแค่นี้ก็กินได้นะครับเมนูนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะคะ
โอเคครับตามชอบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หอมพริกไทย
โอเค เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นตักมักกะโรนีที่ได้นะคะ ใส่ในแป้งคีชที่เตรียมไว้ค่ะ
อะไรอย่างงี้มันเป็นซอสอะฮะมักกะโรนีมันจะไม่ทำให้แป้งแฉะ
อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำทั้งหมดก็ได้ค่ะ
อ๋อต้องใส่น้ำมาใส่นิดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะใส่นิดเดียวค่ะ โรยด้วยพาเมซานชีสได้เลยค่ะ
อ่าโอเคครับ
อันนี้ก็สามารถใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ถ้าไม่ใส่พาเมซานชีสก็สามารถเปลี่ยนเป็นมอสซาเรลล่าชีสได้ค่ะ
อ๋อเป็นมอสซาเรลล่ายืดๆเนาะเป็นเชสด้าเป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นแบบยืด
อ่าโอเคครับคุณครู
ๆ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเข้าไปอบอุณหภูมิ 180 องศานาน 20 นาทีค่ะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับในระหว่างที่รอเมนูสุดน่าทานของเราอบอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้น้องสาวคนสวยของเพื่อนก็รอพวกเราอยู่แล้วนะครับในช่วงอาเซียนยัมมี่
อาเซียนยัมมี่
ช่วงอาเซียนยัมมี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญนัทค่ะ ถ้าพูดถึงข้าวมัน เพื่อนๆยังจำข้าวมันของมาเลเซีย ที่มีชื่อว่านาซิเลอมักแบบนี้ได้ไหมคะ แหม พูดแล้วอยากกินเลย แต่ข้าวมันของมาเลเซียไม่ได้มีทีเด็ดแค่นาซิเลอมักนะคะ เพราะที่มาเลเซียยังมีเมนูเด็ดๆอีกมากมาย วันนี้น้องเบลมีเมนูอะไรมาฝากนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ข้าวมันแบบมาเลเซียอีกหนึ่งเมนูที่น้องเบลนำมาเสนอในวันนี้ มีชื่อว่านาซีดากังค่ะ หรือถ้าเรียกแบบเข้าใจง่ายๆ จะเรียกว่าข้าวมันแกงไก่ก็ได้ นาซีดากังเป็นอาหารที่นิยมทานเป็นอาหารหลัก โดยเฉพาะมื้อเช้า เพราะเป็นเมนูที่ให้คุณค่าทางอาหารสูง สำหรับส่วนประกอบของนาซีดากังนั้น จะประกอบไปด้วย ข้าวมันที่ใช้ข้าวเจ้าหุง ผสมกับข้าวเหนียว แกงไก่หรือแกงปลาโอ และใส่ไข่ต้มนั่นเองค่ะ ข้าวมันของประเทศมาเลเซียยังมีที่น่าทานอีกมากมายเลยนะคะ แถมแต่ละเมนูน่าอร่อยทั้งนั้นเลย พูดแล้วก็อยากทานให้ครบทุกเมนูข้าวมันเลยล่ะคะเนี่ย และก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ น้องเบลมีคำศัพท์ภาษามาเลเซียมาฝากกันค่ะ นี่คำศัพท์ภาษามาเลเซียในวันนี้ น้องเบลขอเสนอคำว่า อะยำซึ่งแปลว่าไก่นั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ อะยำไก่ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยเองโอเคแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการตกแต่งเลยดีกว่าเนาะมาเริ่มเลย
ห้องครัวตัวน้อย โอเคมาเริ่มเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเมนูที่ทำเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นค่ะ
โอเคครับ
เราก็จะมาตกแต่งกันนะคะ โดยการเอาอันนี้ค่ะพาสเล่วางไว้ตรงกลาง แล้วก็
โอเค
นำไข่ต้มที่เราเตรียมไว้อะค่ะ
น้ำไก่ต้มนะฮะ
ไก่ต้มโอ้โหทั้งตัวเลยนะเนี่ย
หั่นเป็นเสี้ยวเล็กๆค่ะ แล้วก็วางไว้
สมมติถ้าเราไม่มีอันนี้เราใช้เป็นผักชีแทนเลย
อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
มันหน้าตาเหมือนกันเลย
ใช่ คล้ายๆกันค่ะ วางเลย
อุ้ยขาด
เอาอันนี้ไม่ขาด
มาคุยกันเถอะ
ค่ะ อันนี้โรยด้วย
โอเคครับ
ปาปริก้าค่ะ
เลยบนไข่เลยบนไข่แล้วก็บนนี้ด้วย
ใช่
หมดแล้ว
นิดเดียวพอไม่ต้องเลย น้องพอจะใส่หมดเลยเหรอ
หมดเลยสิ
น้องพอจะกินได้มันเผ็ดนะ
ได้สิ นี่มันไม่เผ็ดนะใช่ไหม
น้องๆคน
ใช่ค่ะ
พูดมันไม่เผ็ดมาก
ไหน ไม่ชอบทานเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยเนาะ
ค่ะ อันนี้จะไม่เผ็ดมากค่ะ
อ๋อครับ
โอเค เอ๊ะ ตกแต่งข้างๆนิดนึง
เนื่องจากที่
อันนี้นี่คือใบอะไรครับพวกเนี้ย
อันนี้เป็นใบกระวานค่ะ อันนี้เป็นใบกระวานอบแห้ง เอามา
ใบอะไรนะครับ
ต้มซุปกระวาน
ใบ อ๋อดูจะเสียงดังว่าอะไรนะครับใบกังวาน
ไม่ใช่ครับน้องพอสเป็นสัตว์น้ำต่างหากครับ
ปลาวาฬช่วยกัน
วาง
เนื่องจากพี่เพิร์ทำหักไป ใบกังวานของเรา
เสียงเนี่ยไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ไม่งั้นวางไว้นี่ตุ้ม
ก็เสียงดังวาง มองไปนี่มีหางโผล่
โอ้ยพอ
เสร็จแล้วค่ะ
หมดแล้ว โอเคเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้มา ตกแต่งให้ดูแล้วนะ
โอเค ไป
หนึ่งสองครับ
ตูม กังวาน
จังหวะมาก
ไม่ใช่ครับน้องพอส
โอเค
โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูคีชคอร์นบีฟมักกะโรนีของพวกเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆดีกว่าเนาะนี่เลย
นี่
น้องพอสครับเมนูของพวกเราทำเสร็จแล้วนะครับน้องพอสยังไม่เลิกเต้นแบบอินเดียสไตล์เหรอครับ
ก็อยู่ดีก็รู้สึกหลงใหลในการเต้นแบบอินเดียขึ้นมานะครับไม่รู้ทำไม
โอเคครับงั้นน้องพอสก็เต้นไปก่อนแล้วกันนะครับพี่ว่าขอชิมก่อนแล้วกันนะ
อย่าเพิ่งหนีเพิร์ด
โอเคแล้วบอกลาคุณครูก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับที่มาสอนพวกเราในเมนูและก็สร้างสรรค์เมนูน่ารักน่าทานแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและสำหรับตอนนี้นะคะความรู้รอบครัวดีๆก็รออยู่แล้วครับในช่วง
ค่ะ
Cooking Tips
Cooking ที มาชิมเลย
แม้แต่ว่าจะไปเนี่ยพอก็หลงใหลในศาสตร์การกินมากกว่าการเต้นอีกนะครับเนี่ย
ไม่หรอ
ช่วง Cooking Tips โอ้ยซับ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  ให้ล้างให้สะอาดให้ ล้างล้างเพิร์ดหยิบลูกชิ้นปลาที่แช่ในตู้เย็นให้แม่ทีเอามาทั้งถุงเลยนะจ๊ะครับจัดให้ เฮ้ย เฮ้ยเหม็นคาวจังเลยอะแม่ครับลูกชิ้นปลามีกลิ่นเหม็นอะมันเสียหรือเปล่าครับเนี่ย อุ้ยเหม็นจริงๆด้วยอะเอาไปทิ้งดีกว่านะกินไปเดี๋ยวท้องเสีย ไม่เสียหรอกจ้ะเพราะเพิ่งซื้อมาไม่นานแต่ลูกชิ้นปลาถ้าแช่ตู้เย็นไว้นานๆส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นเหม็นคาวแบบนี้แหละเฮ้ยแต่กลิ่นเหม็นคาวแบบเนี้ยทำกับข้าวก็ไม่อร่อยหรอกครับ ไม่ต้องห่วงจ้ะแม่มีวิธี ถ้าเราจะกำจัดกลิ่นเหม็นคาวของลูกชิ้นปลาให้นำลูกชิ้นปลาล้างด้วยน้ำผสมน้ำส้มสายชูจากนั้นจึงลวกลูกชิ้นแล้วนำไปประกอบอาหารเพียงแค่นี้กลิ่นเหม็นคาวของลูกชิ้นปลาก็จะหมดไปแล้วล่ะจ้า โอ้โห
โอ้โหเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย แล้วถ้าของแช่ในตู้เย็นอันอื่นมีกลิ่นเหม็นวิธีนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ ได้จ้ะช่วยได้เยอะเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยดีนะที่จิกไว้หนึ่งชิ้นเกือบลืมไปเลย โอ้ยกลิ่นตูตูแฮะแต่ถ้ามีกลิ่นเหม็นก็ใช้วิธีที่คุณแม่บอกก็ได้นี่นา เฮ้ย โอ้ยหอมหอมมากๆเลยหิวสุดๆเลย ทำไมมันเปรี้ยวๆล่ะเฮ้หรือว่าล้างน้ำส้มสายชูไม่หมดนะเฮ้ยเขาไม่เป็นไรมั้งเราทอดสุกแล้วนี่นา อร่อยอ่ะ พอสลงมากินข้าวได้แล้ว ตื่นหรือยังลูก พอสปวดท้องนะครับ เอ๊ะเมื่อเย็นก็กินเหมือนกัน ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลยเนาะ บอกมาตามตรงนะ ว่าแอบไปกินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย พอสลงมาทอดหมูที่แอบแช่ในตู้เย็นนะครับ หมูมันมีกลิ่นตุ่ๆพอสก็เลยใช้วิธีที่คุณแม่แนะนำแต่ก็เป็นอย่างนี้ล่ะครับ หมูเหรอ เอ๊ะซื้อมาตอนไหนล่ะอุ๊ยตายแล้ว หมูนั่นน่ะแม่ซื้อมาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะ มันเสียแล้วละจ้า เป็นไงล่ะ แอบขโมยของก็ต้องโดนลงโทษแบบนี้แหละ โอ้ยไม่ได้ขโมยนะ แค่จิกเองอ่ะ ทีหลังนะอย่าทำแบบนี้อีกนะ แม่บอกตั้งกี่ครั้งกี่หนเคล็ดลับดีๆที่เพื่อนๆลองไปใช้กันได้นะครับ
แล้วว่ามีอะไรก็ต้องถามแม่ก่อน ขึ้นมาจะ
มาแล้วภารกิจจานอร่อยกับกุ๊กตัวน้อยต้อนรับวันฮาโลวีนกับโครงการ Little Cook Little Camp ครั้งที่ 3 พลาดไม่ได้เดือนนี้กับการทำอาหารฝรั่งในสไตล์ Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่รับประกันความสนุกและความอร่อย มาร่วมเป็นกุ๊กตัวน้อยพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ที่เดอะช็อปแกรนด์พระราม 9 ที่เดิม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook/LittleCookThailand แล้วพบกันนะ
เป็นไงบ้างครับน้องพอสเฉียดใกล้อินเดียบ้างไหมครับ
ไม่ได้เชียร์สักเศษเสี้ยวเดียวเลยจ้ะนายจ๋า
อ่า แล้วตกลงว่าเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้เนี่ยชื่อเมนูอะไรครับ
คีชคอร์นบีฟมักกะโรตีจ้ะนายจ๋า
เฮ้ยไม่ใช่เลยครับน้องพอสชื่อเมนูอะไรขออีกทีนึง
คีชคอร์นบีฟมักกะโรนีจ้ะนายจ๋าแหมล้อเล่น
ทำไม่ยากเห็นไม่อร่อยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แม่พอพูดถึงแล้วก็อยากลองกินอีกจังจังเลยนะจ๊ะนายจ๋า
แม่มาว่าคนอื่นแล้วตัวเองก็เล่นเองเนาะ
โอเคโอเคก็เรารีบบอกลาเพื่อนดีกว่านะคะน้องพอส สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับกลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
และเต้นคู่กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากับความอร่อยครับ
ตามเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นถึงด้านล่างของพวกเราสองคนเลยสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายมาพี่พัด
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบกันมาได้ พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษ สีและเครื่องเขียนเสริมทักษะจากพิลิแกน จากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook/LittleCookThailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ